มาดูข่าวรักสามเศร้าที่เกิดขึ้นในวงการฟุตบอล เมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม 2566 Lamphun Warriors เปิดตัวแดเลกองหน้าชาวบราซิลที่เข้ามาร่วมทัพ ต่อมาภายหลังพบว่าแดเลได้เซ็นสัญญากับทาง PT Prachuap FC เอาไว้แล้วเมื่อวันที่ 25 เมษายนที่ผ่านมา หลังจากทราบข่าวทีม Lamphun Warriors ก็บ่ได้นิ่งนอนใจ รีบติดต่อเอเย่นต์ของแดเล และได้มีการประสานงานกับทาง PT Prachuap FC จนได้ข้อสรุปว่า Lamphun Warriors ขอยกเลิกสัญญาระหว่าง Lamphun Warriors กับแดเล และเคารพการเซ็นสัญญาข้อเสนอแรกระหว่าง PT Prachuap FC กับแดเล ทั้งนี้เพื่อรักษาสัมพันธ์อันดีระหว่างสโมสร โดยเรื่องที่เกิดขึ้นบ่ได้เป็นความผิดของสโมสร ของเอเย่นต์หรือของนักเตะ แต่เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นเพราะมีบุคคลที่ 3 เข้ามาเกี่ยวข้อง